ไหนจ้าโยม เนาะวันหนแหลมจ้าหนองบัวทุ่งหัวแหลมจ้า วันนี้มาหลายโอ้สาวน้อยหลานน้อยคนใจบุญเด้อใจบุญนะคะค่ะค่ะค่ะทุกค่ะทุกค่ะ เอออ่ะ เนี่ยหนูน้อยคนงามคนสวยคนใจบุญนะจ๊ะชื่ออะไรคะ ตันหยงโอ้ชื่อตันหยงนะคะ ชื่อตันหยง สาธุสาธุ โยมมาจากไหนกันจ้าบ้านไหนจ้า ฮะ
บ้านตะโกทุ่ง
โอ้ตะโกทุ่งจ้าจ้า ตะโกทุ่งเนาะจ้าจ้าจ้าตะโกทุ่งตะโกทุ่งบุญยาคาตะโกทุ่ง ตะโกนนทรายเนาะ จ้าจ้า สาธุสาธุสาธุค่ะทุกค่ะ
เดินอ้อม
วันนี้คณะศรัทธาชาววัดหนองฟาน โยมทายกเลิศ โยมพ่อสนัน โยมพ่อปุณ โยมพ่อโสรสโยมพี่บัวลอย โยมพ่อเงิน โยมพ่อเรศ โยมพ่อสุข มาจากวัดหนองฟานและโยมแม่มาจากวัดไหน หนองสกีเออจ้าจ้าจ้า วันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรสนับสนุนงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมที่ วัดหนองบัวทุ่งหรือเรียกว่าวัดหัวแหลม วัดหัวแหลม คือตำบลตาจันเนาะ ตำบลตาจันอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ก็จัดงานตั้งแต่วันที่1ธันวา วันนี้ก็วันที่9ธันวาคมพรุ่งนี้วันหนึงใช่ไหมจ๊ะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายวันสุดท้ายพรุ่งนี้วันนี้ก็ได้ นำพาศรัทธาญาติโยมชาววัดหนองฟาน มาร่วมทำบุญตักบาตรสนับสนุนงานปริวาสกรรม ที่วัด หนองบัวทุ่งหรือวัดหัวแหลมด้วยอนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกัน สาธุสาธุ